สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะโบมีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือแทนแทนแทน รากสามสิบสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้นะคะ ดูแลครบเครื่องเรื่องผู้หญิงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณค่ะใสสุขภาพดีมีเลือดฝาดและเส้นผมไม่เปราะบางขาดง่ายนะคะ อีกทั้งเล็บค่ะ ไม่หักง่ายอีกต่อไปแล้วนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ดูแลในเรื่องของลดการปวดประจำเดือนในทุกๆเดือนของผู้หญิงได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ยังสามารถลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะคะ ของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเร็งรังไข่มะเร็งปากมดลูกหรือว่าเป็นมะเร็งเต้านม รากสามสิบสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์นะคะ ลดการเสี่ยงให้คุณได้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญตัวนี้หากใครเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วนะคะ บอกว่าอยากจะดูแลในเรื่องของ การขับน้ำเข้าปลานะคะ ในเรื่องของมดลูกเข้าอู่หรือจะเป็นในเรื่องของน้ำนมให้กับน้องเนี่ย ตัวนี้ค่ะทำให้คุณนั้นคะดูแลได้ครบครันแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อีกครั้งใครบอกว่าตัวนี้จะมีอันตรายอะไรไหมเห็นดูแลหลาย ๆ แบบแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่มีอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี และอย.มาเรียบร้อยแล้วทานได้ง่ายปลอดภัยด้วย อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรากสามสิบสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ค่ะ มาสวยใสสุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ